ป่าสะแกบ้านฉันอยู่ไม่ไกล อยากชวนเพื่อนพ้องและกันน้องพี่อาไปดูของดีบ้านฉันไหม มีวัดสามแห่งละที่โบราณเอาวัดขวางตะวันนั่นก็ใช่เอาวัดสระเมืองท้าวละก็เก่าแก่ วัดโบสถ์ป่าสะแกเหลือซากไว้ บ้านไม้ห้องแถวโบราณบ้านไม้สามชั้นศิลปะไทย ผสมกวางตุ้งอร้อยกว่าปี บ่อน้ำร้อยกว่าปีมีน้ำใช้ พิพิธภัณฑ์เด่นสง่าและอยู่ใกล้วัดมีรอยพุทธบาทอยู่ใกล้ใกล้มีกองเก่ากองใหญ่กองโบราณถ้าเกิดมานมนานละคู่วัดไง มีต้นงิ้วแดงโบราณเกิดมานมนานละสาบานได้ อายุคงกว่าละสองร้อยปีเจ็ดคนพอดีถึงจะโอบไหว มีต้นตาลสูงแล้วก็เสียดฟ้าแหงนคอตั้งบ่าและเห็นแต่ไกล มีต้นโพยักษ์ต้นยางนา มีต้นละมะค่าละที่สูงใหญ่ มีต้นตีนเป็ดและก็ต้นแจงอายานางที่แกงละหน่อไม้ได้ชมพู่ระมุดโบราณทั้งหอมทั้งหวานแถมลูกใหญ่ มะตูมมะพริกร้อยกว่าปีอรสอร่อยดีมีพอขายมีวีรบุรุษและก็เสือดำรูปร่างกำยำและเป็นเสือใหญ่ มียอดขุนพลเพลงลูกทุ่งชื่อเสียงหอมฟุ้งระบือไกลเขาคือสายันและก็สัญญาเขาคือสายันและก็สัญญานักร้องชาวนาและก็ดังได้ เรามีโรงสีโบราณอีกทั้งอาหารและก็ไทยไทยขนมกงแกงบวนและก็แกงบอนแจ่วหมูจะปลาช่อนเคยกินไหมขนมไข่ปลาและก็กากกะปิขนมไข่ปลาแล้วก็กากกะปิอุดมมะนาวดื่มซิและจะติดใจมีผ้าทอมือแล้วก็ชื่อดังลาวสีลาวข้างเคยใส่ไหม มีแหและยอเย็บด้วยมือมีแหและยอเย็บด้วยมือชื่อดังเรื่องชื่อระบือไกลมีคลองกระเสียวไว้ทำนามีคลองกระเสียวไว้ทำนาหากุ้งปูปลาหาหอยใหญ่มีแปลงเกษตรอินทรีย์เป็ดไก่อารมณ์ดีออกไข่หลายที่ฉันว่าบรรยายล้วนของดีอายุใกล้แค่นี้แล้วไปดูได้อาอยากชมติดต่อแล้วมาที่ฉันหรือที่อาจารย์เอกชัยผอ.นพรัตน์คอยประสานตัวท่านชำนาญเรื่องบรรยายผอ.สิริแล้วก็ใจดีผอ.มนตรีแล้วก็เชื่อถือได้ผอ.มนตรีเชื่อถือได้ขอจบเพลงฉ่อยและเป็นแค่นี้ขอให้ทุกท่านโชคดี หมดทุกข์หมดโศกและหมดโรคหมดภัยและเอชา เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
กับ ทุกท่านเลยครับ